สวัสดีค่ะ เพื่อนๆส่งแบบมาให้ทำให้นะคะ เป็นคอปาดแขนค้างคาวนะคะ รูดค่ะ อันนี้เป็นขอบหรือว่าจะเป็นกุนก็ได้นะคะ หรือจะใส่เป็นยางยืดก็ได้ เป็นแขนสามส่วนนะคะ คอปาดไม่เจาะหลังนะคะ แบบสวมลงเลย ให้ไซส์มานะคะ อก อกจริงนะคะ วัดแบบพอดี นิ้วสอดได้ สี่สิบเจ็ด นิ้ว เป็นไซส์ใหญ่นะคะ สะโพก สี่สิบเก้า ไหล่ประมาณ สิบเจ็ด นิ้วครึ่ง เท่ากับ สี่สิบสี่ เซนนะคะ ความยาว ยี่สิบแปด มาทำกันเลยค่ะจากริมกระดาษ ตีมาเลยค่ะ เป็นเส้นกลางหน้า จากริมบน ลงมาประมาณ สิบ เซน ตีมาเป็นเส้นคอค่ะ จากเส้นคอนะคะ ยาวหน้า สี่สิบ เซนค่ะ เป็นเส้นเอว สี่สิบ เซนแบ่งครึ่ง ยี่สิบ เซน เป็นเส้นอก แขนค้างคาวเราไม่ต้องหาบ่าหน้าก็ได้นะคะ เราจะสร้างหน้าหลังอยู่ในชิ้นเดียวกันนะคะ ได้แล้วตีมาค่ะ เส้นอก เส้นเอว จากเส้นเอวนะคะ วัดลงมา ยี่สิบ เซน เป็นสะโพกใหญ่ แบ่งครึ่ง สิบ เซน เป็นสะโพกเล็ก ตีมาค่ะ เส้นสะโพกเล็ก เส้นสะโพกใหญ่ คอนะคะ จากปุ่มคอ วัดเข้ามาหกเซนครึ่ง หกเซนครึ่ง ตีขึ้นมาเจ็ดเซน แบ่งครึ่ง สามเซนครึ่ง สามเซนครึ่ง ตีมาค่ะ ไหล่นะคะ ให้มาสิบเจ็ดนิ้วครึ่ง เท่ากับสี่สิบสี่เซนนะคะ แบ่งครึ่ง เป็นยี่สิบสองเซน จากเส้นกลางหน้านะคะ วัดมาค่ะ ยี่สิบสองเซน จากจุดนี้นะคะ ได้แล้วตีเป็นเส้นไหล่ เป็นทรงหลวมนะคะ ไม่มีเกล็ดไหล่ เป็นแนวงานใส่สบายๆนะคะ แต่ว่าไซส์ใหญ่ เราหารอบอก รอบอกให้มาสี่สิบเจ็ดนิ้ว ไม่ต้องเปลี่ยนเป็นเซนก็ได้ค่ะ เพราะว่าทำหน้าหลังเท่ากัน สี่สิบเจ็ดนิ้ว บวกหลวมไปที่สี่นิ้ว ห้าสิบเอ็ดนิ้วนะคะ หารสี่ ได้ สิบสองจุดเจ็ดห้า สิบสองนิ้วกับอีกสามกระเบียด วัดมาเลยค่ะ สิบสองนิ้วกับอีกสามกระเบียด หน้าหลังเท่ากันนะคะ ขาดไปสองขีดนะคะ เท่ากับสิบสามนิ้ว สะโพก สะโพกสี่สิบเก้า บวกหลวมสามนิ้ว ห้าสิบสอง หารสี่ ได้สิบสามนิ้ว จากเส้นกลางหน้าวัดมาค่ะ สิบสามนิ้ว ทำหน้าหลังเท่ากันนะคะ ได้แล้วตีด้านข้าง แขนค้างคาวช่างมีลงไปแล้วนะคะ แต่เป็นไซส์เล็ก ทำได้หลายแนวนะคะ แขนค้างคาว เราดูในส่วนของไหล่ ชิ้นหน้านะคะ เราทำชิ้นหน้าก่อน ตีมาเลยค่ะ ตีตรงๆมาเลยนะคะ เป็นแนวแขนสามส่วน แต่เป็นไซส์ใหญ่นะคะ ช่างทำอยู่ที่สี่สิบสองเซน เท่ากับสิบหกนิ้วครึ่งนะคะ จากปลายไหล่นะคะ วัดมา ความยาวนี่ตามต้องการนะคะ อันนี้ อันนี้เป็นไซส์ใหญ่ เราก็จะทำแนวนี้นะคะ ช่วงนี้จะได้ไม่กว้างมาก ถ้าเป็นไซส์เล็กเนี่ย จากจุดข้างคอเนี่ย เราสามารถตีตรงๆแบบนี้ได้เลยนะคะ ถ้าไซส์ไซส์เล็กเนี่ย เขาต้องการช่วงนี้เยอะๆ อันนี้ไซส์ใหญ่นะคะ เราไม่ต้องการเยอะ ด้านข้าง ในส่วนของเส้นอกนะคะ เส้นเอว เราแบ่งครึ่งเลยค่ะ ประมาณแปดนิ้ว แบ่งครึ่งก็สี่นิ้ว ในจุดเนี้ยเราวางเป็นฉากเลยนะคะ เป็นฉากตรงๆมาเลยใช้นกแก้วโค้งค่ะ เส้นเอวนะคะ ปลายแขน ถ้าเราวางตรงนี้เป็นมุมฉากนะคะ เขาก็จะเฉียง ประมาณนี้ ถ้าเราวางเป็นมุมฉาก ช่วงเนี้ยเขาจะสั้นในการยกนะคะ บางทีเขาจะดึงเสื้อขึ้น เราเฉียงออกมาอีกนิดนึงก็ได้ค่ะ สักสองเซน จากจุดนี้นะคะ เราก็ตีมาเลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นรูดๆนะคะ ช่างจะทำหน้าหลังอยู่ในชิ้นเดียวกัน เพราะว่าเส้นโค้งเนี่ย เขาจะได้เส้นเดียวกันนะคะ จะได้เป็นแนวเดียวกัน ถ้าเราไปสร้างชิ้นหลังเนี่ย เราก็ต้องเอาอันนี้ไปทาบนะคะ เดี๋ยวเราทำคอเสร็จเราก็ก๊อปชิ้นหลังออกไปได้เลย ความยาวของเสื้อให้มาที่ยี่สิบแปดนิ้วนะคะ จะออกมานิดนึงเพราะว่าคอจะว่าง ลงจากเอวประมาณ ยี่สิบห้าเซนครึ่งนะคะ ก็ตีมาค่ะ ขึ้นหนึ่งเซน ลงหนึ่งเซน ถ้ามีหน้าท้องนะคะ บางทีหน้าอกใหญ่แต่ไม่มีหน้าท้องสะโพกเล็ก เส้นนี้ไม่ต้องแยกก็ได้นะคะ เส้นสะโพกเล็กเนี่ย ถ้ามีแบบมีพุงแล้วก็แยกช่วยสักครึ่งนิ้วก็ได้นะคะ คอ เป็นแนวคอปาดแบบสวม สวมได้เลยนะคะ ไม่เจาะหลัง ข้างคอเจ็ดเซน จุดนี้นะคะ ปาดลงมาประมาณหกเซน อกห่างนะคะ ยี่สิบสอง แบ่งครึ่ง สิบเอ็ดเซน ตีมาในช่วงนี้เลยค่ะ ถ้าช่วงเนี้ย ช่วงนี้เขาจะกว้างนะคะ เราขยับมานิดนึง หนึ่งเซน ปิดคอชิ้นหน้า ปิดแค่เนี้ยวางได้นะคะ วางได้เลยไซส์ใหญ่นะคะ เป็นปาดออกกลมนะคะ ไม่ปาดติดคอลงมานิดนึง ชิ้นหน้าเรียบร้อยนะคะ แล้วก็แกะเกล็ดกันค่ะ เราจะทำชิ้นหลัง ชิ้นหลังช่างจะใช้เมจิกสีแดงนะคะ กรอบคอเนี่ยเราใช้กรอบคอเดียวกันเลยนะคะ หกเซนครึ่ง เราจะขึ้นมาจากเส้นคอนะคะ อันนี้คือเส้นคอ อันนี้เราทำชิ้นหลังนะคะ วัดขึ้นมาห้าเซน ห้าเซน เส้นกลางหน้ากลางหลังใช้เส้นเดียวกันนะคะ ได้แล้วเราวัดขึ้น สองเซนครึ่ง จากจุดนี้นะคะ สองเซนครึ่ง จากจุดนี้มาเส้นคอห้าเซน หกเซนครึ่งเท่ากับคอหน้านะคะ เส้นห้าเซนเนี่ย เราวัดตรงนี้ด้วยค่ะ ห้าเซน ตีมาเป็นเส้นไหล่ด้านหลัง ไหล่หน้านะคะ ตีไปเลยค่ะ เป็นไหล่หลัง ชิ้นหลังนะคะ ได้แล้วเราตีแขนออกมาเลยค่ะ วางตรงๆนะคะ ด้านหลัง ไหล่จะสูงกว่าด้านหน้านะคะ เสื้อจะไม่หงายหลัง สีแดงเป็นชิ้นหลังนะคะ จะสูงกันประมาณ เซนครึ่ง ส่วนของแขนใช้เส้นเดียวกันเลยค่ะ ด้านข้างใช้เส้นเดียวกันมาเลยนะคะ เป็นแนวเดียวเลย ชายใช้เส้นเดียวกันได้เลยค่ะ คอหลัง ประมาณ เจ็ดเซนนะคะ ความลึกของคอหลังเนี่ย มีเพื่อนๆถามมานะคะ ว่าเราจะกะยังไง ถ้าตรงนี้เจ็ดเซน ตรงนี้เราก็ลงมาสามเซนครึ่ง ใช้ครึ่งหนึ่งนะคะ สีแดงนะคะ เป็นคอหลัง สีแดงเป็นเส้นด้านหลัง เราวัดคอดูค่ะ ให้ได้หกสิบเซน เพื่อให้สวมลงนะคะ ด้านหน้าปิดเกล็ด สิบเจ็ดครึ่ง เปิดเกล็ดค่ะ ได้สามสิบสองได้แล้วนะคะ สวมได้อย่างสบายเลยค่ะ แต่นี้ถ้าเราก๊อป ก๊อปชิ้นหลังออกไปเนี่ย เส้นสีแดงนะคะ ชิ้นหน้าเราก็จะปิดคอ ประมาณนี้วางได้ ชิ้นหลังแนวคอเขากว้างนะคะ แต่เราไม่ต้องปิดหนึ่งเซนนะคะ ปิดสัก ปิดมาประมาณ ครึ่งเซนก็ได้ค่ะ ช่วงเนี้ย จากนี้มาก็สักครึ่งหนึ่ง แล้วก็ตีลงมา คอหลังนะคะ ปิดไม่เท่ากับคอหน้า ก็เพื่อนๆก็ก๊อปออกมาได้เลยนะคะ หรือไม่ก็วางตัดทีละชิ้นก็ได้นะคะ วางตัดชิ้นหลังไปก่อนก็ปิด คอหลัง ก็วางตัดชิ้นหลังไปก่อน พอตัดชิ้นหน้าก็เปิด แล้วก็มาปิดคอด้านหน้า ก็เรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆส่งแบบมา ให้ทำให้นะคะ แขนค้างคาวไซส์ใหญ่ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ